3 วิธีลดหวานต้านแก่เพื่อผิวสวย วันนี้เกดจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่เกดใช้เองด้วย เพราะเรารู้ว่าเมื่อวัยเราเพิ่มขึ้น ผู้หญิงเราเนี่ยก็ชอบทานหวาน เพราะอร่อยใช่ไหมคะ เบเกอรี่ขนมปัง หรือว่าในเรื่องไอศครีม ขนมหวานต่างๆ ผลไม้หวานอร่อยทั้งนั้น แต่ว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็ผิวของเราด้วย ก็เรารู้อยู่แล้วว่ากินเข้าไป คนที่เป็นฝ้าก็ไม่ดี อักเสบอีก เป็นสิวก็ไม่ดีอีก รวมไปถึงความแก่ความเหี่ยวก็ไม่เยือน จึงอยากจะมาแบ่งปันกันค่ะ ถึงวิธีการลดหวานให้มันเห็นผลเลย เพื่อผิวเพื่อสุขภาพเราด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็อธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงต้องลดน้ำตาลลดความหวานลง ก็เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันซึมเข้าสู่กระแสเลือดเราเนี่ยไวมากๆ ก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมาย อย่างที่เรารู้ว่าเบาหวานก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยน้ำตาลมันก็เข้าสู่ผิวหนังเราได้เร็วเช่นกัน พอเข้าไปปุ๊บมันจะทำอะไรกับผิวหนังเรา เข้าไปจับกับโปรตีนและคอลลาเจนที่ใต้ผิวเราค่ะพอไปจับปุ๊บก็ทำให้เกิดความเสื่อมของผิว คอลลาเจนต่างๆก็ลดน้อยลง โปรตีนก็ลดน้อยลง เกิดสารอนุมูลอิสระ ทำให้เราแก่เร็วนั่นเอง ทีนี้นะคะ วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยลดหวานได้เห็นผล เกดเองใช้เองนะคะ ข้อแรกเลย ให้ลดปริมาณน้ำตาล ปริมาณน้ำตาลที่เราจะกินได้ต่อวัน คือมันแค่ 6 ช้อนชา ไม่เยอะนะ 6 ช้อนชา ถ้าเราอยากกินจริงๆ เพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะ อย่างธรรมชาติของเราเนี่ยยังชอบเลยขนมหวานๆ ก็จะเก็บไว้กินมื้อเช้า ส่วนบ่ายๆเย็นๆไม่เอาเลยนะคะ ของหวานขนมหวานผลไม้หวานเกดจะไม่แตะเลย เพราะว่าส่งผลแน่นอน เรากินแล้วก็เราก็ไปนอน ไม่เกิดการเผาผลาญนะคะ ไม่เอาค่ะ ก็ไปกินเป็นมื้อเช้าได้ แต่ไม่ให้เกินวันละ 6 ช้อนชา ถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะ ควบคุมได้แบบนี้ จะทำให้ความเสื่อมของผิวลดลง 25% เลย ข้อที่2นะคะ ให้เรางดเลยนะคะ หยุดการดื่มน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมเนี่ย เกดก็แทบไม่แตะเลยนะคะ เพื่อความสวยงามของผิว เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วอยากจะดูแลสุขภาพด้วย น้ำอัดลมต้องบอกว่าถ้าเราดื่มนะคะ ต่อเนื่องเลยวันละ 2 กระป๋อง จะทำให้อายุเราสั้นลง เนี่ยทำไมรู้ไหมคะ 4-6 ปีเลย พอรู้อย่างนี้แล้วงดได้งดเถอะค่ะ เพราะว่าปริมาณน้ำตาลสูงจริงๆ แต่ถ้าเรารู้สึกกระหายน้ำ ให้เราดื่มเป็นน้ำเปล่าเย็นๆก็ได้ แช่เย็น หรือว่าจะเป็นโกโก้แต่ต้องไม่หวานนะคะ ทุกอย่างต้องไม่หวาน ชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยต้องตัดทิ้ง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เกดต้องบอกว่าเกดเองก็มีตัวช่วย อย่าง บางคนถามน้ำตาลเทียมล่ะ บางทีมันเป็นตัวน้ำอัดลม no sugar zero นะ แต่ว่าใส่น้ำตาลเทียมได้ไหม ไม่แนะนำค่ะ น้ำตาลเทียมก็เป็นโทษต่อร่างกายเราเช่นกัน ถ้าจะเลี่ยงก็เป็นสารสกัดธรรมชาติดีกว่า เช่นหญ้าหวานนะคะ หรือว่าใครที่ติดกาแฟ เกดเองก็จะแนะนำอย่างเกดเองดื่มตัวนี้ค่ะ ก็เป็นกาแฟหญ้าหวาน ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ไขมันทรานส์ที่ไม่ดีนะคะ ก็คือพวกครีมเทียมก็จะไม่มีด้วย เขาใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง แล้วก็มีใยอาหารอินูลินจากแก่นตะวัน ใยอาหารเนี่ยจำเป็นมากๆ เกดจะชงดื่มทุกเช้า แต่ว่าส่วนที่เกดเสริมขึ้นมาเพราะว่าเรามีอายุแล้ว แล้วเราต้องการความกระชับ ก็จะเติมโปรตีนผงเนี่ยค่ะจากพืชต้องเน้นนะจากพืชผสมกับกาแฟดื่มตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายเราสดชื่นด้วย ได้ทั้งความสดชื่น กาแฟเราอยากอยู่ แต่ว่าความหวานเราอยากก็เปลี่ยนเป็นหญ้าหวานแบบนี้ก็จะได้ประโยชน์นะคะ กล่องหนึ่ง10 ซอง ราคาพิเศษค่ะ 99 บาทเท่านั้น สนใจก็ทักที่มาได้นะคะ ที่เกดได้มีราคาพิเศษแบบนี้ค่ะ รวมไปถึงข้อที่ 3 นะคะ ดื่มน้ำเปล่าให้มากเวลาเรารู้สึกโหย รู้สึกหิว รู้สึกอยากของหวาน เกดก็จะดื่มเลยน้ำเปล่า น้ำเปล่าให้ได้วันละ 2-3 ลิตร จะช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกไป แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่โหยไม่หิว แล้วก็ผิวเราเปล่งปลั่งด้วย ก็เป็นความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ ที่แบ่งปันให้กันลดหวานต้านโรค แล้วก็ทำให้เราไม่แก่ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวอยากจะติดตามกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามที่เพจได้หรือว่าช่องต่างๆ ช่องทางต่างๆได้ หรือว่าฝากคำถามได้ และสำหรับใครที่มีปัญหาผิว แนะนำชุดดูแลฝ้าของKETHYที่มีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ด้วยการดูแลจากเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHY บีบีกันแดดKETHY แล้วก็สบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ทักเข้ามาได้ราคาพิเศษจากKETHYนะคะ